พร้อมแล้วเก้า ขอน้อมอาราธนาพระเดชพระคุณ ได้เสวนาในเรื่องวิปัสสนากรรมฐานมีประโยชน์และความสำคัญต่อสังคมในปัจจุบันอย่างไร พระเดชพระคุณแนะนำตัวด้วยนะครับว่ามาจากไหนชื่ออะไรผมยังไม่ทราบเลยครับกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ก็ ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ขอเจริญพร คณะแม่ชีญาติโยม ที่เป็นศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนี จริงก็เป็นเป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่า มาทางสายอภิธรรม มาเรียนที่ที่นี่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมัยนั้นยัง วิหารคด ก็เต็มไปด้วยเสียงอภิธรรมเต็มไปหมด บัดนี้ก็ย้ายไปแล้ว ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมธีราชมหามุนีท่านเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยเจ้าวาดท่านท่านอยากให้เป็นสัดส่วนก็ย้ายโรงเรียนอภิธรรมไป ก็วนเวียนอยู่วัดมหาธาตุนาน ก็อยากรู้ชื่อก็บอกชื่อก็ได้ชื่อ พระประเสริฐสุมังคโล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเพลงวิปัสสนา ยังไม่ได้ขอพระครูอะไรก็ อยากมาทางสายปฏิบัติก็ไม่ได้ขออะไร เป็นผู้ช่วยกรรมฐานแล้วกัน แล้วอยากเป็นวิปัสสนาจารย์ ก็เลยเรียนอภิธรรมด้วยสอนอภิธรรม แล้วก็มีโอกาสได้ไป ปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่เองไม่นาน เหตุที่ไปเพราะว่า ปี เป็นการเฉลิมฉลอง ครบรอบหกสิบพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ทางมหาเถรสมาคมได้ตั้ง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดขึ้นที่ กรุงเทพมหานคร ที่วัดเพลงวิปัสสนาก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม หรือเป็นที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด กรุงเทพมหานครแห่งที่สิบนะเพื่อญาติโยมได้ ได้เข้าใจแต่หลายคนที่นั่งที่นี่ก็ศิษย์เก่า เยอะที่เรียนอภิธรรมก็มานั่งเลยนะนั่งพระตั้งแม่ชีโยม ความจริง ก็ไม่คิดว่าจะเดินทางสายนี้สายปฏิบัติแบบยุบหนอพองหนอเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะมาเดินสายนี้ แต่ได้ยิน อดีตเจ้าวาดวัดเพลงวิปัสสนาพูดอยู่เสมอ แล้วก็เคยได้ฟังเทศด้วยเทศสองธรรมาสกับ ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมธีราชมหามุนีสมัยนั้นท่านเป็น สมณศักดิ์เป็นพระเทพสิทธิมุนีซึ่งมีชื่อเสียงมากตอนนั้น ทางจัดรายการวิทยุอะไรก็ได้ยินบ่อยๆก็ฟังอยู่ประจำถ้าไม่ได้มาเรียนไม่ได้มาสอนก็จะฟังอยู่ที่วัดเพลงวิปัสสนา รายการของ สถานีวิทยุเจ็ดเก้าสองปัจจุบันก็พลทหารม้าที่สองก็ ฟังจนได้จัดรายการเอง ทุกวันนี้ก็จัดรายการเอง ของพลทหารม้าที่สองเมื่อวาน มาเข้าสัมมนาวิปัสสนา ก็กลับก่อนเนื่องจากไปจัดรายการพิเศษ ส่วนตัวนะ แล้วก็พูดถึงงานนี้ด้วย งานวันนี้ เพื่อตอบแทนครูบาอาจารย์เหมือนกันต่อมาฟังท่านมานานแล้วก็ฟังเทศลำดับยานฟังจากเครื่องเครื่องเทป ปรากฏว่า ฟังแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาปฏิบัติเอง ทีนี้มีมีคำถามเหมือนกันเดี๋ยวเท้าความนิดนึง ไม่รู้ว่าการพัฒนามันพัฒนาไปได้ เรื่อยๆนะ คือไม่ได้ติดครูบาอาจารย์อะไร แต่ถ้าใครให้ความรู้ก็จะฟังทั้งนั้น ถ้าเป็นประโยชน์แล้วก็ กล่าวถึง พระไตรปิฎกอ้างถึง ปฏิบัติ แบบสติปัฏฐานวิปัสสนากรรมฐานก็อยากเรียนด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม เมื่อวานฟังครูอ้อยยังประทับใจนะ ฟังแล้วเข้าใจง่ายดีแล้วก็ประทับใจจริงๆก็ก็ได้อ่านหนังสือได้ฟังมาเหมือนกัน ก็ประทับใจใครเรียนกรรมฐาน ที่นี่แล้วจะเป็นผู้ที่มีศรัทธามีปัญญามาก เรียนอภิธรรมก็เป็นประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานเรื่อง ขันธ์ห้าอารมณ์วิปัสสนากรรมฐาน ตอนสมัยเรียน เรียนไปก็ปฏิบัติไปด้วยที่วัดเพลงวิปัสสนาไม่เคยเข้าห้องกรรมฐานเลย แต่ฟังแล้ว มาพิจารณาใช้โยนิโสมนสิการ ในการเดินทางในการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆก็ทำความเข้าใจรูปนามให้เข้าใจ เรียนจนเข้าใจที่วัดเพลงวิปัสสนาโดยที่ไม่ต้องไปเข้ากรรมฐานอาศัยโยนิโสมนสิการ อาศัยปัญญาพิจารณาให้แยบคาย ก็สามารถเข้าใจได้เลย สำคัญที่มีพื้นฐาน ของการศึกษาโดยเฉพาะศึกษา พระอภิธรรม ที่อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็คือของมจรนี่เอง เป็นสาขาหนึ่งที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์ที่สมัยท่านดำรงตำแหน่งเป็น พระพิมลธรรม ได้เดินทางไปประเทศพม่า ได้อาราธนา พระที่ทรงคุณวุฒิโดยเฉพาะมีความเชี่ยวชาญอภิธรรมก็คือท่านพระสัทธรรมโชติกะธรรมาจริยะให้มาเผยแผ่ในประเทศไทย ต้องเริ่มที่วัดระฆังก่อนแล้วก็ แยกสาขามาที่นี่ ก็เป็นศูนย์ใหญ่ที่วัดมหาธาตุ นี่หลังจากเรียนอภิธรรมแล้วก็ทำให้เข้าใจ รูปนามเข้าใจขันธ์ห้าเป็นอย่างดี ฟัง อาจารย์ใหญ่พระครูสังวรสมาธิวัฒน์ซึ่งเป็นเลขานุการที่กองการวิปัสสนาธุระที่วัดมหาธาตุนี่เอง ฟังที่วัดเพลงท่านได้แยกรูปแยกนาม เวลาเห็นก็สีเป็นรูปเห็นเป็นนามเสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนาม กลิ่นเป็นรูปรูปเป็นนามรสเป็นรูปรูปเป็นนาม เย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นรูปรูปเป็นนามคิดนึกเป็นนามหัวใจเป็นรูป ก็ท่องตามที่ท่านบอก แต่อาศัย การศึกษา โดยตรงก็เลยทำความเข้าใจได้ไม่ยากนักแต่ก็ใช้เวลาหลายเป็นปีเหมือนกันประมาณสองปีเศษนะ ถึงเข้าใจรูปนาม จนมีโอกาสได้เป็นวิปัสสนาจารย์เมื่อท่านจากไปในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ได้รับตำแหน่งเป็น ทั้งผู้ช่วยเจ้าวาดด้วยแล้วก็รับตำแหน่งเป็นผู้ที่ดูแลเขตกรรมฐานที่วัดเพลงวิปัสสนา ก็สอนวิปัสสนาได้แล้วรู้จักรูปนามดี ปฏิบัติอย่างดีเลยไม่คิดว่าจะเดินทางสายนี้เล่าให้ฟังว่าเพราะเหตุไร แล้วก็เป็นการพัฒนาไป ตอนหลังจากที่ปฏิบัติครบเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย ได้มีโอกาสได้เข้า ทำงาน ตอบแทนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์สมัยนั้นท่านดำรง ยศของท่านเป็นพระพรหมโมลี ช่วยสอนเจ้าวาดใหม่บ้างช่วยสอน ที่โยคีที่เข้าปฏิบัติที่ธรรมโมลีเป็นการไปฝึกสอน มีครูบาอาจารย์มีข้อสงสัยว่าเรียนกรรมฐานมาอย่างดีแล้วที่วัดเพลงวิปัสสนา ทำไมมาเรียน สายยุบหนอพองหนอนเหมือนกับคนละอัน แต่มาเป็นฐานะที่ปฏิบัติเองแล้วไม่ได้ต่างกันเลย เพราะในสมัย ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมธีราชมุนี ท่านจัดรายการวิทยุ ท่านก็บอกเวลาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะสายยุบแบบรูปแบบยุบหนอพองหนอต้องกำหนดให้ถูกรูปถูกนาม เนี่ยถึงจะถูกต้องถึงจะเป็นวิปัสสนาแท้ อาตมาก็ฟังมาด้วยแต่ก็ยังไม่เข้าใจมากแต่พยายามทำความเข้าใจ จนมีโอกาสมาปฏิบัติเองจึงรู้ว่า ถ้าเจริญสติปัฏฐานแล้วก็จะเหมือนกันหมดเพราะรูปนามก็มีเหมือนกันหมดทุกคน สติก็ดวงเดียวกันไม่ใช่ต่างกัน ปัญญาที่เป็นวิปัสที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมวิปัสสนาญาณ ก็อย่างเดียวกัน ไม่ได้ต่างกันเลย สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมุนี ได้เทศกับ เทศคู่กับ พระครูสังวรสมาธิวัฒน์ อดีตเจ้าวาดวัดเพลงวิปัสสนา ก็เทศที่พระอุโบสถแห่งหลังนี้ได้บันทึกเสียงไว้ ก็ฟังกันท่านก็บอกไปด้วยกันได้กลมกลืนกันหมดเลย อาตมาเป็นผู้โชคดี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมธีรมหามุนีนั้นท่าน ได้ชี้แจงเหตุผลแล้วก็ พูดถึงวิปัสสนาญาณให้ฟังแล้วก็เปรียบเทียบกับที่เรียนก็ดีมาก จนมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมที่ธรรมโมลี ตอนนั้นมีหลักสูตรที่ได้เข้าเรียนก็คือ หลักสูตร ปวพนะเรียก ย่อมาจากวิปัสวิปัสสนาภาวนาเป็นประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ต้องเรียนหลักสูตร หลายเดือนแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมสามเดือนก็เลยอาสาปฏิบัติเมื่อปีห้าสิบนี้ แล้วก็โชคดีได้ข่าวว่า อาจารย์มาจากพม่ามามาช่วยสอนก็คือท่านพระธรรม ท่านเสยดอพระนันตวิโรจนะ มาสอน สมัยนั้นก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีก็เพิ่งสร้างใหม่ก็มีโอกาสได้มาเข้าปฏิบัติธรรม ในเดือนแรกนี่ไม่ค่อย หาพองยุบไม่เจอนะเดือนแรกนะ พองยุบทำไมมันหายากจังเลย อยากไหมโยมที่นั่งกันอยู่เนี่ย คนไหนหาพองยุบได้เก่งอยากเรียนด้วย ทำไมมันหายากจังเลยปฏิบัติมาครึ่งเดือนแล้วก็ยังหายากอยู่ จากนั้น ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะได้ ได้เห็นจริงๆนะ แต่ปรากฏว่าพอผ่าน พอพ้นหนึ่งเดือนไปก็ เสยดอพระนันตวิโรจนะ แก้ลมให้บ้างพวกล่าม แก้ลมให้บ้างก็เลย ผ่านขั้นตอน พอได้เห็นพองยุบ ทั้งเวทนาก็ตามมาอย่างดีแล้วถามว่าปฏิบัติสายนี้ได้ผลอย่างไรถ้าจะมอง จริงไม่ได้เตรียมตัวมามาพูดเลยนะวันนี้เพียงแต่ <laughs> อยากจะมานั่งฟังเตรียมเครื่องบันทึกไว้เรียบร้อย ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งพูดด้วยไม่ได้เตรียมนะ หัวข้อว่าไงนะผลประโยชน์ แล้วก็เดี๋ยวพูดไปสักนิดหนึ่งแล้วก็อยากคำถามมากกว่านะฟังคำถาม อ่า เอาขอพักก่อนก็ได้นะ
ครับ พระเดชพระคุณได้เล่าประสบการณ์การ การ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในในช่วงแรก นะครับท่านบอกว่าท่านปฏิบัติมาสองปีจึงเห็นรูปนาม จำไว้นะครับ วิปัสสนามีอยู่สองอย่างคือรูปกับนาม ถ้าเห็นรูปกับนามแล้วจึงจะเป็นวิปัสสนาได้ ถ้าไม่เห็นรูปเห็นนามแล้วเป็นวิปัสสนาไม่ได้ ต้องเห็นพองแล้วก็ยุบ อันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนาม เขียนไว้ในกระดาษนะครับคำถาม รอบรอบต่อไปจะได้ถามท่านนะครับวันนี้ธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังนะครับถ้าสงสัยอย่าเก็บเอาไปถาม คนที่บ้านนะเดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> นะครับถามท่านณพระอุโบสถวัดมหาธาตุแห่งนี้เลยนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอมอบเวทีให้ครูอ้อยได้ นำเสนอเรื่องหัวข้อการปฏิบัติวิปัสสนามีประโยชน์และความสำคัญต่อสังคม อย่างไรขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบคุณพระรัตนตรัย กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูป กราบท่านเจ้าคุณอาจารย์ใหญ่ พระธรรมธีรราชมหามุนี ท่านเจ้าคุณโชดกญาณสิทธิ กราบกราบพระอาจารย์เจ้าคณะห้า กราบท่านอาจารย์จากวัดเพลงวิปัสสนา กราบพระเถรานุเถระทุกรูปณที่นี้ ขอกราบอนุโมทนาต่อคณะเจ้าภาพทุกท่าน และขอกราบอนุโมทนาต่อศรัทธาญาติโยมทุกท่านกราบ สวัสดีและอนุโมทนาค่ะ ดิฉันครูอ้อยธิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ วันนี้เนี่ยได้รับมอบหมายให้มาพูดเรื่องของวิปัสสนามีประโยชน์อย่างไร ใช่ไหมคะวิปัสสนามีประโยชน์อย่างไรในยุค มีความสำคัญในสังคมปัจจุบันอย่างไรนะคะ วิปัสสนามีความสำคัญในสังคมปัจจุบันอย่างไร วันนี้เนี่ยมีญาติโยมเยอะเมื่อวานครูอ้อยได้เล่าที่นี่เนี่ยมีพระหลายร้อยรูปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สองร้อยห้าสิบรูปใช่ไหมคะ ท่าน พันเอกพิเศษบอกว่าสองร้อยห้าสิบรูปเมื่อวานวันนี้เนี่ยก็จะขอเปลี่ยนเวอร์ชั่นเป็นในมุมของญาติโยมวันนี้ครูจะมาพูดเรื่องของฤทธิ์แห่งใจกับวิปัสสนา เหตุผลใดเราจึงต้องปฏิบัติข้างหลังบอกว่ามองไม่เห็นครูยืนให้สักครู่หนึ่งนะคะจนกว่าครูจะเมื่อยนะคะพอดีครูก็ตัวไม่สูงมากแต่ก็สูงพอสมควร เราต้องพูดบวกไว้ก่อน ก็ครูจะพูดว่าวิปัสสนาเนี่ยสำคัญอย่างไร กับชีวิตของฆราวาส ในหัวข้อของฤทธิ์แห่งใจ ฤทธิ์แห่งใจอะค่ะคือการบอกว่าใจนั้นเนี่ยสำคัญมาก อะไรที่เรายิ่งมีเราจะยิ่งได้ อะไรที่เรายิ่งขาดเราจะยิ่งเสีย บุคคลผู้ที่ได้ตรัสถึงเรื่องนี้เอาไว้เป็นบุคคลแรกคือพระพุทธเจ้าของเราค่ะ พระพุทธองค์ตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจถึงก่อนทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ในวันนี้พวกเราเหล่าฆราวาสก็จะได้ยินฝรั่งมากมาย เอาทฤษฎีมาพูดในยุค สองพัน กว่าปี สองพันหกร้อย กว่าปีให้หลังว่าถ้าใจคิดสิ่งใดจึงจะได้สิ่งนั้น ครูอ้อยอะค่ะมีความเข้าใจในมุมที่ฝรั่งพูดแต่ในขณะเดียวกันครูจะขอยืนยันว่าหากไม่มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่จะเข้ามารู้ถึงจิตใจตัวเองแล้วไซ ฤทธิ์แห่งใจไม่สามารถเกิดได้ เพราะอะไรคะเพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่ว่าเขาจะพยายามคิดภาพสิ่งใด โดยทฤษฎีของฝรั่งจะบอกว่าหากเราคิดภาพสิ่งใด เพ่งใจไปที่สิ่งใด สิ่งนั้นเนี่ยก็จะปรากฏในชีวิตของเรา แต่พวกเราทุกท่านในที่นี้ครูถือว่าเป็นนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เราย่อมรู้ดีว่าการที่จะให้จิตใจของเรานั้น ปักอยู่กับสิ่งใดแม้เพียงครู่หนึ่งยังยาก ยังต้องใช้การฝึกฝนอย่างหนักมากถูกไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะปักใจไว้กับสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นภาพภายนอกหรือภาพภายใน จะมีอารมณ์และความรู้สึกอื่นๆแทรกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สมมุติว่า คนในทางโลกกำลังคิดถึงเป้าหมายในชีวิตตัวเองว่า อยากจะทำงานให้สำเร็จเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ซื้อบ้านให้พ่อแม่เป็นเจ้าภาพวิปัสสนากรรมฐานสร้างสถานปฏิบัติธรรมอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนา ในขณะที่เขาตั้งใจไว้นั้นแล้วพอเขาคิดว่าจะไปทำการงาน สิ่งที่แทรกเข้ามามีอะไรบ้างคะ กิเลสตัวต่างๆเช่นความกลัวความขี้เกียจ ความโมโห ความถือดี ความคุ้นชินเสพกับความรู้สึกและอารมณ์เดิมๆ ความไม่ยอมเคลื่อนพัฒนาตัวเองความไม่ยอมศึกษาไม่ใส่ใจในงานที่ทำ เป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นพวกเราแต่ละคนรู้ดีว่ากี่ครั้งมาแล้วในชีวิตที่คิดว่าจะทำงานเรื่องนี้ให้สำเร็จ จะคิดเรื่องงานเรื่องนี้ให้สำเร็จพอคิดไปสักครู่หนึ่งก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูสักนิด กี่ครั้งที่เราคิดว่าจะคุยกับพ่อแม่กับลูกให้เกิดความอบอุ่น พอจะ